ขอบคุณนะครับท่านนายกวิเชียรสุวรรณวงศ์เป็นอย่างสูงนะครับประธานในพิธีนะครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งลงนะครับ
ข้อยว่าข้อยสิมาเอาหลอดนำเขาเจ้าข้อยบ่ได้
เดี๋ยวจะเปิดข้อท่านประธานอย่าเพิ่งไปโอ้ยย่านหักย่านเนี่ยเดี๋ยวเชิญนะครับผู้นำเรานะครับได้ร่วมเปิดฟอเปิดงานแสดงว่าเปิดฟอแล้วได้เนี่ย จะไปเปิดฟอมือแรกบ่ เรียนเชิญนะครับท่านปลัดแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับ ร่วม รำวงก่อนนะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับเจ้าภาพนะครับ
โอ้ยไปแต่ฮ้อนไปแต่เหม็นแต่สาวรำวง
ในการ รำวงนะครับหลังจากเปิดงานแล้วก็เปิดฟอให้คณะผู้นำเราได้
ฮะ
ฟ้อนให้พี่น้องเขาเบิ่งเรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณมากสำหรับท่านนายกพร้อมด้วยท่านนะครับผู้นำชุมชนนะครับทุกๆหมู่บ้านนะครับที่ให้เกียรติมาบนเวทีอย่างนี้นะครับแต่ไหนก็ได้เกิดมาแล้วพี่น้องไม่เสียเวลานะครับเนาะปฐมฤกษ์เพื่อเป็นเกียรตินะครับเป็นสองผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับจังหวะรำวงนะครับนครโคราชแล้วก็ฮักสาวเท่านะครับจัดให้สองผลงานเพลงก็แล้วกันนะฮะ
อา
เต้นกันได้สนุกสุขกันถึงใจนะครับไปกับบัวพาคอมโบนะฮะ
เอาอีนี่แม่
โอ้ น้องเอ๋ยไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ว่าที่ห่างบ้านป่าพงไพร สลายไปแล้ว ทำลือ เจ้ารู้ไหมแก้มจาง ที่นอนฝันถึงวันทุกคืน ทุกวันที่นั่งโศกนั่งซึม สลือสลืมเหมือนคน ยา กลับมาถึง เรื่องทอง พ่อแม่น้องที่เฝ้าเรียกหา อย่าลืมเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมาให้พี่ชื่นใจ ไม่อยู่โคราชกันเถอะนะ เมืองโสภานครความใหญ่ โคราช รวง จำได้ไหม ที่ใจมันจะ
พี่น้องด้านล่างก็อยากสนุกสนานร่วมกับท่านนายกพร้อมด้วยผู้นำชุมชนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้นะ ยังมีเวลาอยู่นะฮะ หมดสองผลงานเพลงนี้ต่อไปก็เป็นบัตรเหมากันแล้วกันนะ
กลับมาเถิดเนื้อทอง พ่อแม่น้องที่เฝ้าเรียกหา อย่าลงเลยบางกอกเมืองฟ้า กลับมาให้พี่ชื่นใจ มาอยู่โคราชกันเถอะนะ เมืองโสภานครกว้างใหญ่ โคราชบ้านเกิดรวงไร
คือบ่สะบัดมานำ
จำได้ ไหม ที่ยึดใจคือคำนา
โอ้ข่อยถ่ายคลิปอยู่ข่อยถ่ายคลิปอยู่ คือบ่สะบัดมานำ ควบอยู่นี่ล่ะ
เอามาคุณสุขให้พ่อแม่พี่น้องนะครับจากดงใหญ่บาเลิงศรีบัวพา
เหลือใจแต่หาแฟนก็บ่มี มาเสียพรเฮายังหนุ่มสำนีคนหักอยู่ใส เหงาใจเป็นปี หน้ามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใดบุญบ่หลายบายไว้ก็บ่ได้อยากได้จนเหลือล้นเหลือเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล้ว เหมือนบุญมาดานได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้า40ปลายไฟยังแหงงามสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ สาวสำนี40ปีน้องยังจบหากได้พบก็ตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญมาลานชื่นใจข้างหักสาวเท่า ห่างหรือไม่ตัวไอ้คำอายเอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนาลำไห้เฮาโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าก็คงแก่ตาย เหมือนบุญพลานได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้า40ปลายไฟยังแหงงามสำเฮาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ สาวสำนี40ปีอายุยังจบ หากได้พบก็ตอนเป็นสาวใหม่เจ้าคงจะง โตว่าก็สาวใด บุญพลายคือใจทางหาสาวเฒ่า งามหรือไม่ตัวไอ้ก็หมายเอา คงสุขแสนนานได้เคียงคู่เจ้า วาสนาน้ำไม่เอา โอ้ยหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคงอกเออตา